ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้รวบรวมประมูล และเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี เอส เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ พบกับพระเครื่องพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ
เหรียญห้าบาท พระราชพิธีสมโภชเดือนและขึ้นพระอู่ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา เหรียญห้าบาทนิกเกิล วาระที่สาม พระราชพิธีสมโภชเดือนและขึ้นพระอู่ พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา ลักษณะของเหรียญ เหรียญกระสาบโลหะสีขาว ทองแดงผสมนิกเกิล เคลือบไส้ทองแดงราคาห้าบาท ไม่ขัดเงา วงขอบนอกมีเฟืองจักร ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สามสิบมิลลิเมตร ลวดลายของเหรียญด้านหน้า กลางเหรียญด้านขวา มีพระรูปพระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา พินพระพักตร์เฉียดทางเบื้องซ้าย ภายในวงขอบเหรียญด้านซ้ายมีข้อความว่า พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา โดยมีจุดไข่ปลาประดับโดยรอบขอบของเหรียญ ด้านหลังกลางเหรียญมีข้อความว่า พระราชพิธีสมโภชเดือนและขึ้นพระอู่ พระเจ้าหลานเธอ สิบเอ็ด มกราคม สองห้าสองสอง ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่าประเทศไทย เบื้องล่างมีข้อความบอกราคาว่า ห้า บาท โดยมีลายดอกประจำยาม ประกอบอยู่ทั้งหัวและท้ายของข้อความเบื้องบนและเบื้องล่าง และมีรูปดอกไม้ประกอบกันเป็นลวดลายประดับอยู่โดยรอบของขอบเหรียญ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี ทรงเป็นพระราชธิดาพระองค์โตในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสวลี กรมหมื่นสุนทรนารีนาถ ทั้งทรงเป็นพระราชนัดดาพระองค์แรกในพระบาทสมเด็จพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพล อดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร ประสูติเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม พศ สอง พันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต ไม่เพียงทรงบำเพ็ญพระกรณียกิจในหน้าที่ราชการแต่เพียงเท่านั้น หากทรงบำเพ็ญกรณียกิจด้านอื่นๆ เพื่อความผาสุกของอาณาประชาราษฎรได้แก่ ทรงเป็นปณาธิกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทยในการสนับสนุนและเชื่อมโยงให้ภาครัฐและเอกชนมาร่วมกันเกื้อหนุนให้ประชาชนช่วยเหลือซึ่งกันและกันในยามทุกข์ยากจากภัยธรรมชาติที่รุนแรง มูลนิธินภาในพระดำริที่เน้นช่วยเหลือและให้โอกาสทางอาชีพกลุ่มผู้ด้อยโอกาส อันเกิดจากผลที่ได้รับทางกฎหมายและด้านสังคม ทั้งการประทานทุนการศึกษาสำหรับผู้ต้องการศึกษาต่อปริญญามหาบัณฑิตด้านกฎหมาย ณ มหาวิทยาลัยคอร์เนล ประเทศสหรัฐอเมริกาโดยทรงจัดตั้งทุนพัชรกิติยาภาเพื่อการศึกษากฎหมาย ซึ่งรับสมัครเพื่อคัดเลือกจากผู้ที่จบปริญญาบัณฑิตด้านกฎหมาย และสอบไล่ได้เนติบัณฑิตของเนติบัณฑิตยสภาตามเงื่อนไข และสอบไล่ได้เนติบัณฑิตของเนติบัณฑิตนายสภาตามเงื่อนไขที่ทุนดังกล่าวกำหนดไว้ เพื่อให้ผู้สำเร็จการศึกษาได้นำความรู้มาแก้ไขปัญหาของประเทศที่ต้องอาศัยกฎหมายเป็นเครื่องมือ โดยพระปรีชาสามารถและพระจริยวัตรอันงดงาม ส่งผลให้หลายองค์กรต่างเทิดทูนถวายรางวัลต่างๆ เช่น กองทุนการพัฒนาเพื่อสตรีแห่งสหประชาชาติ สำนักงานภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทูลเกล้าถวายตำแหน่งทูตสันทรไมตรีในการต่อต้านความรุนแรงต่อสตรีด้านหลักนิติธรรม ประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และสำนักงานป้องกันยาเสพติดและปราบปรามอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติ ได้ทูลเกล้าถวายรางวัล ในฐานะทรงมีบทบาทสำคัญในระดับนานาชาติ นอกจากเอกอัครราชทูตและอัยการผู้เชี่ยวชาญแล้ว พระองค์ทรงได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งให้พระยศทางทหาร เป็นพลตรีหญิงและนายทหารพิเศษ ประจำกรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ กองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ และนายทหารราชองครักษ์พิเศษ เมื่อเดือนมีนาคม พศสองห้าหกหนึ่ง เรามาพูดถึงมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพากันนะครับ มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย เป็นมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทยเริ่มต้นจากการดำเนินโครงการอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทยซึ่งมีขั้นตอนในขณะที่มีอุทกภัยครั้งร้ายแรงในกรุงเทพมหานครในปี พศ ส องพันห้าร้อยสามสิบแปด และมีผู้ได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนมาก จนภาคราชการและองค์กรการกุศลที่มีอยู่มิอาจให้ความช่วยเหลือได้อย่างทั่วถึง จนเกิดเหตุการณ์กระทบกระทั่งกันระหว่างประชาชนอันเกิดความเครียดอันเนื่องมาจากการป้องกันน้ำให้ท่วมในวงจำกัด ผู้ที่เดือดร้อนจึงรู้สึกว่าขาดที่พึ่งพา ขาดความเห็นอกเห็นใจ ต้องได้รับความเดือดร้อนเฉพาะชาวพื้นที่ของตนเอง ขณะที่พื้นที่ติดกันได้รับความสะดวกสบายอย่างเป็นปกติ ในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา ทรงออกปฏิบัติภารกิจในโครงการเป็นครั้งแรก โดยเสด็จออกรับน้ำใจจากผู้ไม่ประสบอุทกภัยที่สถานีบริการน้ำมัน ต่อจากนั้นในช่วงบ่ายได้เสด็จพระดำเนินเยี่ยมเยียนประชาชนที่ซอยจรัญสนิทวงศ์ สามสิบสี่ เขตบางกอกน้อย ซอยจรัญสนิทวงศ์ แปดสิบสอง และ แปดสิบสี่ และ แปดสิบหก เขตบางพลัด การออกปฏิบัติพระกรณียกิจในครั้งนี้ ส่งผลให้เกิดให้เหตุการณ์สงบลง จากนั้นมาโครงการก็ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง จนได้จัดตั้งเป็นมูลนิธิที่ผู้บริจาคสามารถหักลดหย่อนภาษีได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พศ สองห้าสี่สี่ และได้พัฒนาการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่องเรื่อยมา นอกจากนี้ในวันที่ สิบสี่ มีนาคม พศ สองห้าห้าสี่ เสด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา และพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสมสวลี กรมหมื่นสุนทรนารีนาถ ทรงพระกรุณาโปรดให้รองศาสตราจารย์ ดรนายแพทย์พิชิต สุวรรณปกรณ์ เป็นผู้แทนพระองค์นำถุงยังชีพ สามพัน ถุง ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย ในการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมต่อเหตุการณ์แผ่นดินไหวและคลื่นสึนามิในโทโฮกุ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไง สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ ในครั้งต่อไป Eager of Know จะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ